สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาหักข้าวโพดนะคะ มีอยู่หกต้น ลองหักดูแล้วนะคะสองต้นสองฝัก กินได้แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวหักไปต้มกัน แตงไทยก็ยังมีให้เก็บอยู่นะคะกำลังจะสุก รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะหนาวแล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวไปต้มข้าวโพดกันค่ะ แม่ฤดูข้าวโพดย้อมสี ตอนยังไม่ต้มสีม่วงแป๊ะเลยเนาะค่ะ ต้มออกมาแล้วสีเป็นสีนี้ น้ำเป็นสีม่วงเลยจ้ะ You make me feel like that.
Looks weird. Good.
Sweet.
But not too sweet. It's sweet though.